ระหึ่มบึ้มบึ้มทั่วโลกยอมรับสาวไทยเล่นแบบนี้เลิศมากๆจ้า สวัสดีค่ะพบกับพี่โจใน JOE fit&fun กรี๊ดสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆนะคะสาวไทยของเรากรี๊ดจนเสียงแหบกันไปเลยทุกคนเมื่อวานบิ๊กแมตช์บิ๊กแมตช์สาวไทยปะทะเดือดกับสาวแซมบ้าบราซิลเราเกือบจะได้เซตแล้วทุกคนโอ้โหอีกนิดเดียวเลยจริงๆอะนะคะสาวๆของเรานี่ก็เล่นได้ดีมากๆเลยสกัดกั้นกันแบบสู้กันแบบสุดชีวิตนะคะบุ๋มบิ๋มบินได้ทุกคนเดี๋ยวพี่โจจะเล่าให้ฟังนะก่อนจะไปรับชมรับฟังพี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บผลการแข่งขันนะคะแมตช์หยุดโลกเมื่อวานนี้ระหว่างสาวไทยปะทะกับสาวบราซิลนะคะผู้ไม่เคยแพ้ใครแต่เกือบจะแพ้เราในเซตที่สามเรานี่สู้กันอย่างแบบเมามันเลยทุกคนเปิดฉากเซตแรกมานะเราก็ส่งบุ๋มบิ๋มเพียวเตยแนนน้องชมพู่และบีมแล้วก็น้องแป้นลงไปก่อนนะคะเซตนี้เนี่ยโอ้โหตั้งแต่ลงสนามก็เรียกเสียงฮือฮาได้แบบตลอดเลยนะเซตนี้เราเล่นได้ใจมากๆเลยทำเขาแขว่งอยู่เลยนะสูสีสูสีบอลแรกเรานี่อย่างเข้าทุกคนบอลสูตรเราก็มาสวยๆบุ๋มบิ๋มเข้าไปตีบีแทรกโอ้โหได้แต้มกันไปน้องเพียวนี่ตีทับเอ็กเรียกได้ว่าน้องชมพู่นี่ปล่อยบอลสูตรได้แบบว่าดีมากๆเลยเป็นเพราะว่าบอลแรกเรามาทุกคนแล้วน้องเตยของเรานะคะก็จับบล็อกบราซิลได้เฮียกาบี้นี่โอ้โห ตีนะถึงแม้จะตีฝังฝังตีฉลาดตีคมแต่ก็เราก็สามารถที่จะเริ่มจับบล็อกได้แล้วก็ต้องบอกว่าคือโดดได้แบบว่าเด้งดึงเด้งดึงเลยนะเฮียเนี่ยตีแบบหนักแล้วก็คมมากๆเลยนะคะส่วนเจ๊ไทซ่าบอลเร็วอีกโอ้โหฝังฝังนะเกมนี้นี่มันแบบว่าเป็นแบบเหมือนเป็นแมตช์หยุดโลกจริงๆนะคะเราก็ยังเก็บบอลได้นะต่อบอลได้โอ้โหเล่นกันแบบมันมากๆเลยนะแล้วก็ถึงจะติดบล็อกเขานะแต่ว่าเขาก็มีเสียเองนะเรามาพลาดในเกมเสิร์ฟเราเสิร์ฟเสียเองหลายลูกนะคะ สี่ถึงห้า ลูกเลยเขาก็มีเสิร์ฟออกเสิร์ฟติดเน็ตนะแต่ว่าเราทำเสียเยอะกว่าเซตแรกเขาก็เลยได้เราไป ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด นำไปก่อนเซตหนึ่งไม่เป็นไรเด็กๆสู้ๆเซตที่สอง สาม สี่ต้องมาต้องมาเซตที่สองนี่นะสาวไทยก็มาแบบโอ้โห ประเดิมเลยนะคะออกตัวนำไปก่อนแล้วก็แต้มนะไม่ทิ้งห่างกันเลยนะสูสีคุกกี้บูบี้กันเลยเซตนี้เราเอาเพียวกับโมเมลงมาเลยนะคะและเซตนี้ขวัญใจมหาชนอย่างน้องสองของเราก็ลงมาเรียกเสียงเชียร์ได้ด้วยนี่แอบมีแบบแฟนๆบินมาจากเกาหลีนะมาเชียร์นะโอ้โหเหนียวแน่นหนึบนะคะแต้มนี่สูสีกันเข้าไปอีกทุกคนแบบทำเอาใจระทึกเลยโอ้โหกองเชียร์เนี่ยหัวใจจะวายบอลสั้นเขาเจ๊ไทซ่าเนี่ยนะเราก็ยังจับไม่อยู่นะคะก็มีเสียแต้มบ้างแต่เริ่มจะติดบล็อกเราแล้วนะทุกคนแถมมีหัวเสาหนักๆจากแบบโอ้โหแอนนาคริสติน่านี่คือตีหนักมากเรารับนี่กระชอกออกไปนู่นเลยนะคะ เขาไม่ได้ตีแบบฝังเน่งๆนะเราอะเริ่มจะจับบล็อกเขาได้แล้วเตยมาแล้วเตยมาแล้วนะคะแล้วก็โรซ่านะคะก็เหยียบเท้าน้องโมเมก็เกือบพลิกไปแต่ว่าไม่เป็นไรก็ขอโทษขอโพยกันไปกลับมาเล่นต่อได้เซตนี้นี่แบบเรียกเสียงเชียร์แล้วก็เสียงกรี๊ดได้แบบสุดๆเลยทุกคนแต่ก็เอาชนะไม่ได้นะคะเราก็แพ้ไป ยี่สิบต่อยี่สิบห้า นะอ่ะสองเซตไม่เป็นไรเซตที่สามทุกคนโอ้โหเซตนี้โคตรมันน่ะเสียดายมากเด็กๆเล่นกันดีขึ้นไปอีกเกือบจะเอาชนะเขาได้แล้วนะคะเซตนี้ต้องบอกว่าน้องไก่แจ้งเกิดเลยสุดยอดมากๆลงมาก็ตีได้แต้มเลยอะนะคะแล้วก็บูบี้คู่ขี้กันโอ้โหจนแบบเราแซงนะคะแต้มนี้เลยต้องอวยยศให้แต้มนี้เลยนะคะยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดเรานำบุ๋มบิ๋มเสิร์ฟแอนนารับนะคะบราซิลจ่ายบีหลังตีติดบล็อกน้องสองโอ้โห เดียวเดียวเลยนะยังติดบล็อกเขาเก็บได้โยนบอลให้เฮียบี้ตีต่อติดบล็อกน้องไก่อีกทุกคนเขาเก็บได้อีกยกให้เฮียบี้ตีแก้อีกทีตีฉีกน้องสองก็แบบขุดลงไปรับขึ้นมาโอ้โหบุ๋มบิ๋มต่อบอลน้องสองขึ้นไม่ทันนะคะน้องเอต้องวิ่งเข้าไปต่อบอลยกบอลสูงปี๊ดข้ามไปฝั่งนู้นแลลี่ทุกคนมันมากเขาเก็บได้ส่งหัวเสาให้เฮียบี้ตีต่ออีกติดบล็อกน้องไก่อีกทุกคนโอ้โหบ้าบอเขายกสามเมตรหลังให้แอนนาคริสติน่าใส่มาเต็มเต็ม blocking เต็มเต็มเหมือนกันนะคะน้องไก่ปรบมือรัว ติดบล็อกน้องไก่ทุกคนนะคะโอ้โหบราซิลนี่แบบล้มกิ้งล้มหงายไปเลยน้องๆเราก็โดดโยงกันเลยทั้งทีมเลยนะคะโอ้โหแบบมีความสุขมากๆเลยคือกองเชียร์นี่แบบว่าแบบกระหึ่มเลยนะคะเพราะว่าเด็กๆเราแบบสู้กันสุดชีวิตขนลุกเลยเนี่ยแบบมีความสุขมากๆเลยนะคะปรบมือให้กับเด็กๆด้วยนะคะสาวไทยเราดีใจมากๆเลย super rally เราก็จบแต้มนี้ไปได้นะคะแบบด้วยฝั่งเราอะคิดดูเป็นแต้มที่สุดประทับใจเด็กๆก็เล่นกันได้แบบสุดยอดเหนือคำบรรยายจริงๆอะนะคะแต่ว่าเราอะก็แบบเบียดเบียดคู่ขี้สูสีกันนะคะแต่เขาด้วยความหนักก็เกือบจะได้เฮเซตนี้ไปนะแต่เราก็ต้านบอลกาบี้ไม่ไหวจริงๆโอ้โหเฮียนี่แบบมาแรงจัดหนักจัดเต็มเกือบจะไปแล้วด้วยเขาก็ล้มลุกคลุกคลานนะคะแต่ว่าก็สามารถเอาชนะเราไปได้ด้วยสกอร์ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สามต่อศูนย์เซตสกอร์ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบและ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม คือแบบโอ้โหเล่นดีมากๆเลยปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งนะคะแบบว่าแล้วกองเชียร์ของเราน่ารักมากคือแบบน่ารักทั้งสองทีมเลยอะมิตรภาพไม่ใช่แค่ชื่อถนนอีกต่อไป โอ้โหกีฬาแบบสุดยอดจริงๆนะคะวอลเลย์บอลเรานะ love love วอลเลย์บอลเลย หลังจากแข่งขันเสร็จนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขจริงๆนะมีแต่รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะ คือมันมีมันดีงามไปหมดทั้งสนามเลยนะคะ คือสมกับความเป็นไทยจริงๆ top score ได้แก่น้องบุ๋มบิ๋มของเรานะทำไป สิบเอ็ด แต้มนะคะ แล้วก็นี่เลยบุ๋มบิ๋มบินได้ โอ้โห อยากอวยน้องมาก สุดยอดจริงๆ แมตช์นี้น้องบุ๋มบิ๋มเรานะคะ ทั้งตีบีส่งบีแทรก ทั้งทับองทับเอ็กตีสามเมตร แก้บอลเก็บบอลขุดบอลและบิน จบเลยนะคะ ไทยก็บินได้นะ ไม่ได้มีแค่ญี่ปุ่นบินได้แล้วนะ อ่ะ เชียร์กันต่อไปนะคะ และแต้งแจ้งเกิดสำหรับเด็กคนนี้น้องไก่วิมลรัตน์นะคะทำไป หก คะแนน บุก ห้า แต้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ บล็อกอีกหนึ่งเลิศมาก เรามาดูน้องบุ๋มบิ๋มตอบนะคะ หลังจากรายการนี้ว่าจะไปทำอะไรต่อนะคะ ฟังแล้วแบบหน้าหยิกหน้าหยิกเอ็นดู เกมนี้เป็นเกมที่ดีสำหรับหนูถือว่าพอใจมาก เพราะเราทุกคนช่วยกันเล่น กว่าจะได้แต่ละแต้มจากเขา และกว่าเขาจะได้แต้มจากเราไม่ง่าย ผัดกันรุกผัดกันได้ สนุก เซตที่สามยอมรับว่าแอบเสียดายนิดหน่อย แต่ก็ต้องชื่นชมบราซิลด้วยที่เล่นกันได้ดีนะคะ แล้วก็หน้าหยิกตรงนี้บอกว่าหลังจากแข่งเสร็จแล้วเนี่ยจะไปทำอะไร น้องบุ๋มบิ๋มก็ตอบว่า พักผ่อนกินให้อิ่มนอนให้หลับและติดตามผลงานของพวกเราในรายการต่อๆไปแฮะ โอ้ น่ารักมากๆเลยนะคะแต่ช่วงของท้ายเกมเนี่ยหลังจากแข่งบรรยากาศมันก็แบบมีแต่ความสุขอะนะทุกคน happy ending จริงๆสำหรับแมตช์สุดท้ายของสาวไทยนะคะผู้สื่อข่าวของ วี บี ที วี นะคะ ก็น่ารักมากเลย ช่วงที่จังหวะถ่ายรูปหลังจากแข่งนะคะกำลังสัมภาษณ์น้องบุ๋มบิ๋มอยู่นะ น้องบุ๋มบิ๋มก็ชี้บอกน้องบุ๋มบิ๋มบอกว่าอ่ะไปถ่ายรูปกับเพื่อนๆได้แล้ว go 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 โอ้ น่ารักไปอีกนะคะ เป็นวันแห่งความสุขของพี่น้องชาวไทยจริงๆนะคะ ต้องขอบคุณทั้งสองทีมเลยนะคะ ทั้งทีมวอลเลย์บอลหญิงของเรานะคะ ทีมชาติไทยและวอลเลย์บอลหญิงของทีมชาติบราซิลนะคะ น่ารักมากๆเลย ขอบคุณนะคะ ปรบมือรัวต้องขอบคุณแฟนๆและ เอฟ ซี ชาวไทยด้วยนะ ที่แบบส่งเสียงเชียร์และเป็นกำลังใจให้ลูกหลานของพวกเรานะคะ ขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณน้องๆ แล้วก็ขอบคุณสตาฟขอบคุณสมาคมของเราด้วยนะอ่ะพี่โจและ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก็จะเชียร์จนกว่าสาวไทยของเราจะได้ไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด เลยทุกคน Thank you วอลเลย์บอลไทยแลนด์ Love you.